เสนอต่อแหล่งเงินทุนก็ได้มาตัวนี้งบประมาณ แสนต้นๆครับหนึ่งแสนต้นมันจะมีทั้งระบบความชื้นมีระบบไฟฟ้า ใช้หมดครับถ้าเกิดไม่มีคงไม่มีแสงอะไรก็เราก็ใช้ระบบไฟไปมีตัวเขาเรียกว่า ขดลวด ความร้อนได้แล้วเหมือนกับเตาแก๊สนะครับ
อืม
แต่ตัวนี้แลกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงน้ำแรงของ ตัวผมเองนะครับโดยการที่ว่าเป็นเป็นไปอาสาไปเป็นวิทยากร ในเรื่องของเอ่อเขต ศาสตร์พระราชา ก็ คนเจ้าของเขาให้ตู้นี้มาเขาเห็นเขาขอตั้งอยู่ไม่ได้ทำอะไรก็ผมขอเขาก็ให้มา
อ๋อ
มาวัดตักปลากิน
น้ำคำหรอกที่ได้มานี่น้ำคำ
น้ำครับ ใช่น้ำครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นเครื่องสีกาแฟ
อ๋อ
ที่ที่ราคาแพงมากที่สุดเลย
แต่ดูแล้ว
เครื่องสีแบบโบราณนะครับ
ส้มบุตร
มันแพงตรงไหนมันดูรู้สึกราคาถูกมากกว่ามา
โอ้ยนี่ขายนี่ผมก็มาขอซื้อแต่หน้าผมยังไม่ขายเลย
เพราะว่าไม่มีใคร
เพราะมันหาไม่ได้แล้ว
ไม่มีละ
เครื่องบด ไม่มีใครมาขอ
อ่าไม่มีใครอ่าเนี่ย
<laughs> ที่ขายไม่ได้นี่ก็คือไม่มีใครมาขอ
เนี่ยเมื่อ เมื่อก่อนก็จะ ก็เรียกว่าเขาสีกาแฟกับตัวเปลือกกาแฟก็ใช้ตัวนี้ครับของโบราณนะครับ เอาเอาเมล็ดที่ว่าตากแห้งแล้ว
มันทำคุ้นเคยเลย
เหมือนเลยแล้วก็มาตำตำมันเปลือกมันแหลกแล้วก็ปลาใส่กระด้งอันนี้ไม่ใช่เมล็ดกาแฟที่ว่าเสียแล้วนะครับ เพราะให้เวลาน้องๆก็มานักเรียนเวลามันจะชอบมาตำแล้วก็มันตำไม่เป็นเลยกระเด็นออกหมดก็เลยผมเอาของที่เสียใส่ให้มันตำเล่นๆนี่ตอนนี้ก็ถูกหลอกแล้วนะ ตำไปเลย แต่พอได้ได้ตำเหล็กนี้แล้วเราก็ใช้กระด้งนะครับขวัด
เอาขวัด
เขาเรียกว่าขวัดขวัดไหม
ขวัดค่ะขวัด
ขวัด อ๋อไม่รู้ผม เรียกขวัดเหมือนกัน
ไหนบัตรยังไงบัตรดู
ในกระด้งไปไหนแล้วกระด้งหายเลยแล้วไอ้นั้นไอ้นั้นเจ้ย
ก็คือกวาดเอาแบบว่าเศษที่เป็นเมล็ดก็เปลือกออก
อ่าคือมันจะออกพวกไอ้ที่เบาๆเปลือกมันก็มันจะปลิวออกเลยครับแล้วก็
แล้วเจอไว้ทำอะไรอะบัง
ชื่อนี้ก็ไว้ตากกาแฟเมื่อก่อนผมไม่ไม่มีเครื่องตัวนี้ก็ผมเอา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 แคร่ที่เราโต๊ะที่เราตั้งนั่งเมื่อกี้มาตั้งแล้วก็เอาใส่ชื่ออีกทีหนึ่งเพื่อสะดวกในการเก็บ พอคนมาแล้วก็วิ่งกันอ่าใช่ไหม ถึงพอช่วงหลังนี้โดนฝุ่นอะไรเขาว่าไม่ผ่านลาวฝุ่นมั่งลมมั่งอะไรมั่งบางทีก็โดนขี้ไก่ก็มี ก็เลยเอาตู้นี้มาให้ แล้วก็พอหลังจากนั้นเราทำเอาเมล็ดสารที่ได้แล้วเรามาทำการคั่วเอาคั่วแบบกระทะนะครับ ใช้ไม้ฟืน ต่อไปพัฒนาหน่อยหนึ่งยุคไฮเทคหน่อยใช้แก๊ส เออ คือพอใช้แก๊สมันคือความเรียกว่าอุณหภูมิที่เราสามารถควบคุมได้ เวลาคั่วแต่เราก็จับเอาเองแล้วแต่ว่ามันมันมันจะเหนื่อยใช้ไฟน้อยๆไฟอ่อนๆก็ใช้ควรคนในตัว ใช้ เวลาจะใช้เวลานานสักหน่อยไอ้ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเอ่อเมื่อก่อน พกของสสส
คือเครื่องบดนะคะ
เครื่องกวนทุเรียน
อ๋อกวนคือมันเป็นทุเรียนกวน
แต่ เป็นทุเรียนกวนกวนทุเรียนเป็นทุเรียนกวน ครับผม ถึงทีนี้ เขาทิ้งไว้เขาไม่แบบนั้นก็ว่าไม่ ไม่ไม่สนใจก็เลย เป็นลักษณะนี้ผมก็เอามาทำเป็นเครื่องคั่วกาแฟแต่ปรากฏว่ามัน ไม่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 ขาดนะกาแฟไม่หมดเพราะว่าไอ้ตัวตัวนี้ต้องปรับใหม่ มันมันไม่ไม่ถึงก้น ก็เลยคนไม่ทั่วถึง พอยกต่อมาก็ได้เครื่องสีกาแฟตัวนี้มานะครับ ไอ้ตัวนี้เป็น งบสนับสนุนจากกรมของป่าไม้ที่อยู่ตรงนี้นะในส่วนฟื้นฟู เรียกว่าฟื้นฟู สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ โดยที่เขามานำร่องในการปลูกกาแฟช่วงที่ โควิดนะครับ แล้วก็ราคายางราคาปาล์มตกต่ำก็มาแนะนำในเรื่องของปลูกปลูกพืชแซมที่ในในสวนสวนผลไม้แล้วก็ในในสวนยางนะครับ พอเขาให้ประมาณนี้อยู่มันประมาณสามปีพอปีที่สี่เขามีผลผลิตของกาแฟแล้วใช่ไหมที่เราไปปลูกแซมสวนยางนี้ก็ได้เครื่องตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็มันจะดีอย่างอยู่ มีไม่ใช่อย่างเดียวอะไรมีหลายอย่างมันจะแยกเกรดได้นะครับเป็นเป็นเกรด A B C แล้วเนี่ยจะออกมาเป็นเป็นเป็นเอ่อเมล็ดถ้าเป็นข้าวเป็นลายข้าวแล้วก็เป็นแปลงนะครับมันก็จะแยกออกไป โดยที่เราไม่ต้องคัดเลือกอะไรมาก
อ๋อมีชนรงค์ด้วยเหรอเนี่ย
ครับ ระวังระวังนะเดี๋ยวมันเข้ากระเป๋าก็กระเป๋าสีดำ วันนี้ว่าจะถือให้ดู น่าจะไม่ทันนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นเครื่องคั่วกาแฟนะครับมาดูตัวนี้สำคัญมาก แปลกเมื่อก่อนที่มาวันนั้นวันที่เขามาทำการรับมอบกัน มันเป็นของงานวิจัยของมตรเหมือนกันนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าเครื่องเครื่องคั่วกาแฟแบบกึ่งกึ่งกึ่งออโต้กึ่งอัตโนมัติแบบใช้ ไฟฟ้าร่วมกับแก๊สนะครับ แก๊สจะอยู่จะอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเสียบมาดูหน่อยแต่ไม่มีกาแฟไม่เป็นไร ไม่ต้องจุดแก๊สไปจุดแก๊สเดี๋ยวระเบิด เมื่อก่อน เขา ตอนที่เด็กนักศึกษาบรรทุกรถมายามแม่ข้าวนี้ปกติวันนั้นทำก็มอบก็มีการเปิด อบรมอะไรแล้วไม่รู้หลายเขามากันเยอะมากนี่ถึงก็ต้องขอพปรมามาช่วย พอเขาเครื่องนี้เข้ามามันจะอยู่ลักษณะนี้เมื่อก่อน ตั้งตั้งรถมา ถึงก็ยามโทรมาถามผมว่า บางบาวแล้วต้นสั่งสั่งไอติมมาด้วยผมไม่ไม่มีผมไม่ได้สั่งไอติมมา <laughs> เขามาส่งว่ะ ว่าไหนไหนไหนถ่ายรูปมาให้ดูดิมันถ่ายส่งมาทางโทรศัพท์ดูผมว่าไม่ใช่อันนี้เครื่องเขามาส่งเครื่อง คั่วกาแฟ คือมันลูกในมันจะหมุนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ใส่กาแฟพอไอ้ไอ้มันเป็นไอ้ตั้งตั้งให้เป็นลักษณะตัวตั้งอย่างนี้ก็ใส่กาแฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถังกาแฟมันก็ลงไปในในตัวหมุน
อ่า
ด้านในนะ
อ๋อ
แล้วก็เราก็จุดแก๊ส
อ๋อ
อุณหภูมิมันมีการตั้งอุณหภูมิได้ นะครับ
อืม
เราจะเซตอุณหภูมิไว้ที่ สองร้อยสิบ
โอ้
นะครับตัวเซตตั้งร้อยสิบพอพอความร้อน
สูงอยู่นะบางเบานะ
ฮะ
สูงอยู่นะคะ
ครับ
อืม
เพราะว่ามันมันตัวนี้คือมันมันระบบความร้อนมันมันเออมันคุมยากเราจะตั้งให้สูงหน่อยหนึ่งแล้วก็เวลามันจะน้อยลง
นี่คือ อืมมันมันไม่บางมันปุ๊บมันก็คือ
พออุณหภูมิไอ้ตัวที่เราเซตไว้ เข้ากับตัวนี้ก็มันจะดับระบบแก๊สนะครับ พอถึงเวลามันก็คั่วออก
โอ้ตัว
เวลาเราจะเอาออกมันก็หมุนกลับอีกทางหนึ่งครับ
โอ้
อ่า มันก็เราก็คว่ำลงไปมันก็ออก
แต่เรา
ครับกาแฟมันจะออกแบบนี้ครับเราเราก้มอย่างนี้อ่ะมันจะออกมาอ่า ได้แต่ว่าผู้หญิงทำไม่ได้มันหนัก ต้องใช้กำลังเยอะ อันนี้ปรับความเร็วได้ในการในการหมุนนะครับปรับความเร็วที่เราตัวหมุน
อืม
ทำได้นะ มันมันจะมีตัวเซนเซอร์ สองตัวระหว่างอุณหภูมิภายในถังคั่วนี้กับอุณหภูมิที่ว่า ตัวตัวหงนี่ครับจะมีตัวเซนเซอร์อยู่สองตัว
ใจโล่ง
ปกติที่ที่ลูกตัวมามาอยู่คือจะครบเซตทีเดียวคือจะผมจะให้คั่วหมดตั้งแต่การสีอะไรทำให้ทำทำทุกอย่างเลย จนกระทั่งว่า ออกมาเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับ
รู้สึกว่าคลิปนี้น่าจะยาวสิบนาที
ไม่มีอันนี้เป็นของ
โล่งแบบนี้ต้องกินน้ำมัน
งานวิจัยของมต
ขึ้นมา
เขาทำขึ้นมา